นะ
เริ่มเลย
คุยเลยคุยเลย
เริ่มเลยอ่ะ
อันนี้คือตอนนี้เมื่อก่อน ยายก็เลี้ยงเขาอย่างเดียว
ใช่
ครับ
เลี้ยงแต่เล็กเลย
ตั้งแต่เล็กเลยครับ
เลี้ยงตั้งแต่เล็กอะแม่ ตั้งแต่ ไม่ได้อยู่กับพ่อก็ เรียนอยู่ที่หอบ้างแล้วก็มาอยู่ที่กับยาย ให้ไปอยู่โรงเรียนสงเคราะห์ที่ ไอสมุทรปราการนั่นเหรอตอนนั้น
ที่กรุงเทพนะ
ใช่อะ
แล้วไงเรียนไม่จบหรือว่า
จบแล้วค่ะตอนนี้
โรงเรียนสงเคราะห์เนาะ
ใช่
แล้วก็กลับมาแล้วก็มาเป็นทหารเลยเนาะ
ใช่ ทำงาน
ก็ดีแล้วอันนี้วุฒิอะไรนะน้อง
ม.3 ครับ
ม.3ก็เดี๋ยวในค่ายก็จะให้เรียนถึงวุฒิม.6
อ๋อค่ะ
พอมาเป็นกี่ปี
2 ปีครับ
2 ปี เรียนวุฒิพอได้วุฒิม.6 ก็สามารถเป็นทหารได้ เป็นในสิบได้นะ
อ๋อ ค่ะ
จะมีคนพูดตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้สบายเขามีเงินเดือนด้วยนะก็เบาแบ่งเบาภาระ
ค่ะ
ทางบ้านแบ่งเบาภาระยายนะ
ค่ะ
ครับแล้วก็อีกสอด